สวัสดีครับ มาพบกับ ช่องพระบ้านสิบทิศนะครับ เป็นช่องที่ไปเหมาพระตามบ้าน นำมาแบ่งปัน กันนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหน สนใจติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้า เจ็ดเก้าห้า หกห้าสี่สี่ ครับ เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดเก้าห้า หกห้าสี่สี่ นะครับ ลองดูลองชมนะครับ บางชิ้นทราบที่บ้าง ไม่ทราบที่บ้าง เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ราคาแบ่งปันกันทุกชิ้นนะครับ มารับชมชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกผมได้มาเป็นล็อกเก็ต สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นล็อกเก็ตเจ้าของเดิมเลี่ยมตลับพุกไว้นะครับ เป็นตลับพุกงานเก่านะครับ แบบนี้ผมเอาไม่แพงนะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ชิ้นที่สอง ผมได้มาเป็น ดอก พิกุลนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ เลี่ยมกรอบเงินสามห่วงนะครับ แบบนี้ผมเอา สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นของแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นดอกพิกุลนะครับ เนื้อทองคำครับ ชิ้นที่สามผมได้มาเป็นแหวนเนื้อเงินนะครับ เจ้าของเดิมเขาทำ มาใส่แบบอย่างนี้นะครับ เป็นเจ้าของของบ้านนี้นะครับ ก็วงค่อนข้างจะใหญ่ นิดนึงนะครับ เงินตอกเก้า เก้าสองห้านะครับ เป็นเงินนะครับ แกะลาย ผมว่าทำใหม่แบบนี้น่าจะ ก็ต้องมีหลายพันนะครับ แบบนี้ผมเอา หนึ่งพัน รวมส่งแล้วกันครับ แหวนเงินงานสวยๆครับ ชิ้นที่สี่ผมได้มาเป็น เหรียญ สร้างชาตินะครับ ปีสองสี่แปดห้านะครับ เกจิดังๆปลุกเสกเยอะมากนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญเก่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แบบนี้ผมเอา สามร้อยห้าสิบ รวมส่งครับ ชิ้นที่ห้าผมได้มาเป็นหลวงพ่อเงิน ปีหนึ่งห้านะครับ แต่เป็นรุ่นวจนะครับ วจหนึ่งห้านะครับพระแท้นะครับ นี่นะครับ ปาดตูดแบบนี้แท้เลยนะครับ แต่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาดันไปลบโค้ด เนี่ยนะครับรอยเขาลบโค้ดมานะครับ เมื่อก่อนสงสัยเขาจะทำให้เป็น หนึ่งห้านะครับ เลยเอาไปลบโค้ดให้เป็นหนึ่งห้าบางคลานครับ ซึ่งหนึ่งห้าจะราคาแพงกว่า เป็นหลักแสนนะครับ แต่อันนี้เป็นวัดวังจิกนะครับ ปีหนึ่งห้า ราคาก็เล่นกันหลักหมื่นนะครับ ตรงนี้สวยด้วยนะครับ แบบนี้ลบโค้ดมาผมเอาหลักพันนะครับ เอา สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับ พระสวยนะครับ แล้วแท้ดูง่ายนะครับ รอยปาดตูดแบบนี้แท้เลยนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยชิ้นรายการที่หกนะครับ ผมได้เป็น เขาเรียกว่าอุณาโลมนะครับ เป็นข้าง เป็นข้างอุณาโลม หลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเอี่ยม เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดท่าหลวงนะครับ เป็นคนปลุกเสกเพื่อแจกจ่ายให้ทหารเนี่ย ไปรบกับทัพเงี้ยวนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ปลุกเสกให้ทหารนะครับ เขาบอกว่า เป็น เครื่องรางที่เหนียวมากนะครับ นี่ เรียกว่า ทหารผีครับ ปลุกเสกให้ทหารไปรบในครั้งนั้นนะครับ แบบนี้ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยชิ้นที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อผงคลุกรักเลี่ยมเงินเก่านะครับ แบบนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ แต่เก่าแน่นอนครับ เป็นเนื้อผงคลุกรักครับ นี่นะครับ ใครทราบที่จัดไปได้เลยครับ ผมเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ รวมส่งนะครับ แล้วก็ได้มาเป็น รายการที่แปดได้เป็นหลวงพ่อขวัญนะครับ หลวงพ่อขวัญเนี่ยก็ได้มาชุดหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นแหวนแล้วก็ เป็นเหรียญเสมานะครับ อันนี้ออกปีศูนย์เจ็ดนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเสมาเล็ก มาหนึ่งองค์นะครับ เนี่ยครับ แหวนทองเหลือง แล้วก็เหรียญเสมาเล็กนะครับ แหวนทองเหลืองสามวงกับเสมาเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเอาหกร้อยรวมส่งนะครับ สี่ชิ้นนี้นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เอาหกร้อย รวมค่าจัดส่งเลยนะครับ คุ้มนะครับ แหวน สามวงบวกพระหนึ่งองค์เนี่ย หกร้อย รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็แบ่งปันกันเบาๆครับ เป็นพระตามบ้านครับ ได้มา เหมามาก็มาแบ่งกันตามทุนคืนก่อนครับ จะได้มีเงินไปซื้อชิ้นต่อไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพระพุทธวิโมกข์หลวงปู่โง่น ปลุกเสกครับ พระพุทธวิโมกข์สวยเดิมๆเลยนะครับ ผมเห็นเขาขายกันองค์ละเจ็ดแปดร้อยนะครับแบบนี้ แต่ผมเอา องค์ละสี่ร้อยครับ สี่สี่สิบหกผมเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งกับชุดนี้ พระพุทธวิโมกข์ แล้วก็ได้เป็น อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เขาว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับทางอะไร ตะวันออกสมุทรสงครามหรืออะไรนะ เนี่ยนะครับโอ้ เนื้อเหลืองอมเขียวเลยครับ เลี่ยมโบราณคลาสสิกเลยนะครับ สวยๆว่าหลักแสนนะครับแบบนี้แบบนี้ผมเอา เก้าพัน ละกันครับเผื่อท่านใดมีมุมมีทางนะครับ สภาพยังน่ารักอยู่นะครับเลี่ยมเก่าเดิมๆนะครับ เก้าพัน บาทครับ อ๋อเมื่อกี้หลวงพ่อขวัญนะครับยังไม่หมดนะครับเป็นเหรียญเสมาปีศูนย์เจ็ดนะครับ เหรียญเสมาปีศูนย์เจ็ดออกรุ่นแรกๆที่หลวงพ่อสร้างเลยนะครับหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ครับ เหรียญนี้ผมเอา สองพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ได้มาเป็น หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อกันนะครับเจ้าของใส่ตลับ เลทมาอย่างนี้นะครับหลวงพ่อกันนี่ผมเอา สองพัน บาทครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแหวนเงินครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับแต่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เจ้าของเดิมถักเชือกใส่มาอย่างนี้นะครับ เขาเขียนว่า หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะครับ แบบนี้เอาเป็นเนื้อเงินนะครับเอาสี่ร้อยรวมส่งครับ แล้วก็เป็นเหรียญ รัชกาลที่ห้านะครับเนื้อทองแดงครับ หลังพระสยามเทวาธิราชนะครับ ว่าเทวดานั่งบัลลังก์นะครับเป็นหนึ่งอัดนะครับ แบบนี้ผมเอา สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ แล้วก็เป็น หลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงถมนะครับ แบบนี้เอา หนึ่งพัน รวมส่งแล้วกันครับ แล้วก็เป็นปืนแตกนะครับ สวยเดิมนะครับขี้เบ้าเดิมๆเลยครับเป็นพระหล่อ นี่นะครับ สวยเดิมมากนะครับองค์นี้ ผมเอาแปดร้อยรวมส่งครับปืนแตกครับ แล้วก็ได้เป็นพดด้วงนะครับ พดด้วงนี้ผมเอาสี่ร้อยรวมส่งครับ ชิ้นต่อมาก็เป็นหลวงพ่อทบนะครับ เก่านะครับเนี่ยเนื้อปึกปักเลยครับ อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับ องค์เล็กนะครับ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะแต่เก่านะครับ แบบนี้ผมเอาสองพันรวมส่งแล้วกันครับ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นเต้านมสนิมแดงนะครับ เป็นของเมืองกาญนะครับ เขาบอกว่าเป็นมวลสารที่เอาไปทำพระกุเมืองกาญนะครับ พวกกุศรีสวัสดิ์พวกพระท่ากระดานอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบนี้ผมเอาก้อนละสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ เนี่ยใครซื้อไปเอาไปดูศึกษาพระสนิมแดงได้เลยนะครับ ไปดูสนิมแดงนะครับ พวกพระร่วงสนิมแดง พวกพระท่ากระดานเนี่ย ตระกูลพระสนิมแดงครับ เนี่ยเนื้อหาแบบนี้เลยนะครับ เอาไปดูนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นเต่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้เนื้อแดงแป๊ดเลยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ มีรอยจานด้วยนะครับ แบบนี้ผมเอา สองพัน บาท รวมส่งนะครับ เป็นเต่าเลี่ยม แล้วก็อันนี้เป็นนกนะครับ สมัยสุโขทัยนะครับ เขาเรียกว่านกเคลือบ นกผมเอา พันสองร้อย รวมส่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพาน ได้มาเป็นพานนะครับ สามใบนะครับ เป็นพาน สวยๆเลยนะครับ เขาเรียกว่าพานกีบบัว อะไรเนี่ยนะครับ สามใบเนี่ย ผมเอา สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ เผื่อมีใครเล่นนะครับ เนี่ยนะครับ สวยเดิมๆเลยครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ ก็ติดต่อทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ศูนย์หกห้า เจ็ดเก้าห้า หกห้าสี่สี่ นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์หกห้า เจ็ดเก้าห้า หกห้าสี่สี่ ครับ เบอร์เดียวกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมีพระไปได้พระเหมาอะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงอัดให้ชมนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ ของผมเนี่ยเป็นพระบ้านๆ ได้มาจากบ้านๆเลยนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันนะครับ ก็ท่านใดสนใจรายการไหน ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ราคาแบ่งปันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ